ผมชื่อนายสมยศแขกช้อยครับ นะฮะ ผมเป็นทำอาชีพมัคคุเทศก์ นะครับอยู่ที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา
อืม
นะครับ
เปิดธุรกิจท่องเที่ยวด้วยไหม
ผมได้เปิดธุรกิจท่องเที่ยว
ในนาม
โดยใช้ชื่อ ของ เป็นชื่อบริษัทชื่อเขาใหญ่โยโย่ทัวร์
อืม
ครับผม
นะ
นะฮะแล้วก็ ผมได้รับการติดต่อ จากชาวต่างชาตินะครับ
ใครฮะมีรูปไหม
ชื่อมิเชลฟรานซิส
มีรูปมีอะไรไหมฮะ
มีรูปถ่ายอยู่นะครับที่เขาส่งมาให้ผมแต่ผม ไม่ทราบว่าจะเป็นรูป
อ่าฮะ
ที่แท้จริงของเขาหรือไม่นะครับ
ก็คือได้รับตามภาพนี้
ครับตามภาพนี้เลยครับที่เขาส่งมาให้ผม
ฮะ อืม
นะครับ
โดยเขาระบุว่า เขาระบุว่าไงนะฮะเขาเป็นใคร
เขาบอกกับผมว่า เขาอยากจะมาท่องเที่ยวที่เมืองไทยและอยากจะมาพักผ่อนที่เมืองไทยนะครับหลังจากที่หมดวิกฤตโควิดแล้ว นะครับแต่เขา ต้องการที่จะ โอนเงินเข้ามานะครับโอนเงินเข้ามาพักไว้ที่ บัญชีธนาคารของผม นะครับ ผมก็เกรงว่า เงินส่วนของนักท่องเที่ยวที่จะโอนเข้ามาเนี่ย ผมเข้าใจว่าจะต้องเป็นจำนวนมากพอสมควร ผมก็เกรงว่าเงินนั้นจะไปปะปนกับเงินส่วนตัวของผมที่อยู่ที่ธนาคารกรุงเทพและธนาคารกรุงศรีอยุธยา ผมจึงไปเปิดบัญชี ที่ธนาคารไทยพาณิชย์ ให้กับนักท่องเที่ยวเพื่อที่จะโอนเงินมาพักไว้ก่อนล่วงหน้า
อืม
จนกว่าโควิด วิกฤตโควิดจะหมดผ่านไป
อืม
แล้วเขาก็จะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยว
อืม
นะครับโดยที่เราได้ติดต่อคุยกันเริ่มต้นคุยกันประมาณวันที่25ประมาณวันที่25 เมษายนนะครับเริ่มต้นคุยกันมาจนกระทั่งวันที่12 พฤษภาคม
อืม
ผมได้ไปทำการเปิดบัญชีที่ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับทีนี้นักท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็ ขอ อยากรู้จักตัวตนของผมเขาได้ขอ หมายเลขบัตรประชาชน ผมก็ด้วยความซื่อนะครับที่เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ที่ผ่านๆมาเป็น10 ปีไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้ผมจึงถ่ายรูปบัตรประชาชนส่งให้เขาผ่านทาง Messenger ของ Facebook และหลังจากที่ผมไปเปิดบัญชีธนาคารเรียบร้อยแล้วผมก็ได้ถ่ายรูป หมายเลขบัญชีธนาคารของไทยพาณิชย์ส่งผ่าน Messenger ไปให้เขา และหลังจากนั้นนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยนะครับเขากลัวว่าผมเนี่ย จะไปกดเงินเอาบัตร ATM ไปกดเงินเขาออกหลังจากที่ เขาโอนเงินเข้ามาในบัญชี ธนาคารของผมแล้ว เขาขอหมายเลขรหัสบัตร ATM จากผมในวันที่ 12 พฤษภาคม
อืม
นะฮะผมก็ บอกให้เขาไปโดยผ่านทางMessenger ของ Facebook ในนามของมิเชลฟรานซิสนะครับผมก็ส่งให้เขา แล้วหลังจากนั้น นักท่องเที่ยว ก็ทำการเพื่อที่จะทำการโอนเงินเข้ามาแต่มันไม่สำเร็จ นะครับ และหลังจากนั้นผมก็ไม่ได้ติดต่ออะไรกับเขาอีกเลยจนกระทั่ง วันที่ 15 กรกฎาคม ผมได้รับหมายเรียกจากสถานีตำรวจภูธรพุนพินนะครับส่งไปถึงผมที่บ้านโดยที่ในใบ จากสถานีตำรวจพุนพินนั้นระบุมาว่า ใบแรกที่ส่งถึงผมเป็นหมายเรียกครั้งที่1นะครับ จากสถานีตำรวจภูธรพุนพิน แจ้งว่า กระผมร่วมกันฉ้อโกงทรัพย์โดยแสดงตนเป็นคนอื่นนะครับ โดยผ่านการติดต่อจากท่านรองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรพุนพิน ให้กระผมมาพบท่านวันที่15 กรกฎาคม แต่ผมไม่สามารถที่จะเดินทางมาพบกับท่านสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรพุนพินได้ เพราะเป็นวันเดียวกันกับที่ผมได้รับหมายเรียก ผม มีความรู้สึกตกใจมากผมจึงเดินทางไปที่ธนาคารไทยพาณิชย์ เอาสมุดไปตรวจเช็ค ตรวจเช็คจำนวน เงิน ที่ทาง มีผู้ แจ้ง ความไปนะครับนี่ครับสมุดบัญชีธนาคารที่มี ยอดเงิน ผ่านเข้ามาในบัญชีของผม
ครับ ตอนนี้เนี่ยหลังเรารับหมายของสพพุนพินแล้วเนี่ย
ครับ
เรานอกจากหมายสพพุนพินแล้วเรารับหมายที่ไหนบ้าง
มีหมายเรียกจากสถานีตำรวจสถานีตำรวจนครบาล ปากคลองสาน อีกหนึ่งแห่งครับผม
อืมนะครับก็แจ้งความเรา
ครับแจ้งความว่า
ยอดเงินเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้ต้องการที่สน.ที่สถานีตำรวจนครบาลปากคลองสานนี่นะครับ
นะ
คือต้องการให้ผมไปให้ถ้อยคำกับพนักงานสอบสวนในฐานะพยาน
อืม
ที่สถานีตำรวจนครบาลปากคลองสานกรุงเทพมหานคร ยอดเงินที่ มีผู้แจ้งที่ปากคลองสานนะครับ 132,000 บาท
ครับตอนนี้มีสองหมายใช่ไหม
ตอนนี้มี2หมายครับผม
ครับหลังจากการเรารับหมายแล้วสมุดไปปรับแล้วเนี่ย
ครับผม
เราได้ไปตรวจสอบกับแบงค์ไหมว่ามีเงินออกโอนจากบัญชีเราไป
ครับผม
สู่บัญชีใด
ได้ตรวจสอบกับพนักงานของธนาคารไทยพาณิชย์สาขาอำเภอปากช่องนะครับได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ
อืม
โดย ให้ อันนี้เขาเรียกอะไร statement เนาะ
นะ
ให้ statement ผมมานะครับเนี่ยครับ
อ่า อืมมีระบุไหมว่าโอน
มีระบุที่โอนเงินออกไปที่ นางประภาพรคำภูแสนแต่เพียงผู้เดียว
อืม ทั้งยอดทั้งหมดเลยใช่ไหม
ยอดทั้งหมดเลยครับผม
โอนเข้ามาวันไหน
โอนเข้ามาที่โอนเข้ามาคือวันที่ 25 พฤษภาคมครับ
แล้วออกไป
เงินออกภายในวันเดียวครับวันที่ 25 พฤษภาคมเหมือนกัน
เข้ามาอยู่ในบัญชีนานไหมมีระบุไหม
มีเข้า ผมเข้าใจว่า แต่ละครั้งไม่เกิน 5 นาทีครับผม
นะทียอดรวมเงินรวมทั้งหมด1 ล้านเท่าไหร่
เกือบ 1,500,000 บาทครับ
กับ 1,500,000 บาท นะครับโอเค ตอนนี้เราวิตกกังวลอะไร
ตอนนี้ผมวิตกกังวลว่า จะตกเป็นผู้ต้องหาหรือถูกกล่าวหาว่ารับจ้างเปิดบัญชีธนาคาร นะครับ
อืม เพราะยอดเงินเข้ามาแต่ละครั้งไม่เท่ากันใช่ไหม
ไม่เท่ากันครับผม
ตอนนี้มีเจ้าทุกข์สองราย
ตอนนี้มีเจ้าทุกข์ที่แจ้งความเป็นผู้เสียหาย2รายครับผม
แต่ คาดว่า
คาดว่า น่าจะมีมากกว่านั้น
วิตกกังวลมากไหม
มากครับผม
นะ ในชีวิตเราประกอบอาชีพท่องเที่ยวเนี่ยเราเคยประสบปัญหาแบบนี้เจอมิจฉาชีพ
ไม่เคยเลยครับ
เหรอ
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับผม
ครับอย่างนี้เราอยากจะบอกเพื่อนๆผู้ประกอบอาชีพเดียวกันว่ายังไงบ้าง
ถูกต้องครับนี่แหละครับสิ่งที่ผมต้องการ
อืม
ผมอยากจะบอกกับเพื่อนๆ อาชีพมัคคุเทศก์และบริษัทนำเที่ยวนะฮะทั่วผืนแผ่นดินไทย ให้ทุกคนโปรดระมัดระวังนะครับ มีนักท่องเที่ยวหลายรูปแบบทุกรูปแบบและรวมถึงมิจฉาชีพนะครับที่จะมาทำให้เรา เสื่อมเสียหรือว่า ได้รับความเดือดร้อนนะครับ
อืมอืม
และรวมถึงประชาชนทั่วไปในผืนแผ่นดินไทยพี่น้องชาวไทยทุกคน ขอให้รับทราบดูคดีของผมนี้ไว้เป็นตัวอย่างนะครับไว้เป็นอุทาหรณ์ ให้ท่านรับทราบไว้ด้วยครับ
อืม เท่าที่ทำมาประกอบอาชีพกี่ปีแล้วครับเนี่ย
ผมทำอาชีพมัคคุเทศก์มาตั้งแต่ยังไม่มีบัตรมัคคุเทศก์นะครับแล้วจนมามีบัตรมัคคุเทศก์ ทั่วไปต่างประเทศนะครับ
อืม
ทั้งหมดรวมระยะเวลาแล้ว27ปีครับผม
เคยเจอประสบปัญหาได้ยินข่าวบ้างไหมแบบนี้
ปัญหาแบบนี้ผมเคยได้ยินครับเพียงแต่ว่าเขา เอาเงินของ คนไทยที่อยู่ในบัญชี เอาออกไป
อืม
การโอนเงินผ่านบัญชีเข้ามาแล้วเงินผ่านบัญชีออกไป ผมไม่เคยได้ยินครับผมเพิ่งพบกับตัวเองในครั้งนี้เป็นครั้งแรก
อืม
ผมจึง กลัวว่าถ้าหากผมให้หมายเลขบัญชีธนาคารกรุงเทพและธนาคารกรุงศรีอยุธยาไป ผมเข้าใจว่า เงินของผมที่อยู่ในบัญชีคงหมดไปด้วยเขาคงเอาออกไปด้วยแน่นอน
อืม ก็เลยไปเปิด
นะครับเพราะอันนี้มียอดเพียง500 บาทนะครับ
ก็เลยเปิดบัญชีเข้าใหม่
จึงเปิดบัญชีให้เขาใหม่
อืม
นะครับจนมาถึงขณะนี้สมุด บัญชีธนาคารนี้ผมได้อายัดเรียบร้อยครับ ยอดคงเหลือเพียง605 บาทครับผม
ก็ยอดเหลือ605 บาท
ครับ
ก็เป็นยอดที่เราเปิดบัญชีให้ 500
ยอดที่ผมเปิดบัญชี500 บาทครับ
แล้วก็มีเศษเข้ามา100 กว่าบาท
มีเศษตกค้าง